สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเตยหอม Channel นะครับ อันนี้ผมก็เพิ่งกลับมาถึงบ้านครับท่านผู้ชมมาจากที่ทำงาน พอดีขับรถมาแล้วก็ นึกอยากกินหมูผัดสะตอนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้ผมจะพาท่านทำหมูผัดสะตอกินกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูวัตถุดิบกันก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหมูครับท่านผู้ชม แล้วก็ตามด้วยสตอครับ แล้วก็ตามด้วยหน่อไม้สดครับ แล้วก็ตามด้วยหอมใหญ่ครับ แล้วก็มีซอสมะเขือเทศครับ แล้วก็มีผงปรุงรสครับ แล้วก็มีพริกแห้งแช่น้ำนะครับ แล้วก็กระเทียมครับท่านผู้ชม แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายครับ แล้วก็มีน้ำปลานิดหน่อยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะโขลก ตัว พริกแห้งกับกระเทียมก่อนนะครับท่านผู้ชม โอเคครับ ได้แล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาเริ่มผัดกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ใส่น้ำมันประมาณ 3 ช้อนโต๊ะนะครับท่านผู้ชม โอเคครับน้ำมันร้อนแล้วครับ ต่อมาผมก็จะผัดตัวพริกแห้งกับกระเทียมนะครับ โอเคครับ ต่อมาผมก็จะใส่หมูนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ตามด้วยสตอครับ แล้วก็ตามด้วย หน่อไม้สดครับท่านผู้ชม อันนี้ผมก็หั่นเป็นเส้นนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมต่อมาผมก็จะเติมน้ำนะครับ ให้พอท่วมหน่อไม้นะครับท่านผู้ชมเพื่อจะทำให้หน่อไม้สุกนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะผัดไป สักแป๊บหนึ่งนะครับให้น้ำมัน แห้งลงนะครับท่านผู้ชมเพื่อจะทำให้ตัวหน่อไม้กับสตอสุกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาปรุงรสกันต่อนะครับท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวเรามาดูตอนหน่อไม้กับสตอสุกเลยก็แล้วกันครับท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้น้ำ ก็เริ่มแห้งแล้วครับอันนี้ผมก็พอแล้วนะครับแล้วก็ต่อมาผมก็จะใส่ตัวหอมใหญ่นะครับท่านผู้ชมใส่ลงไปเลย แล้วก็นี้ผมเพิ่มพริกชี้ฟ้ามานิดนึงนะครับอันนี้ไม่มีสีแดงนะครับท่านผู้ชมมีแต่สีเขียว โอเคแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันครับท่านผู้ชม หอมไหมครับท่านผู้ชม โอเคครับต่อมาผมก็จะใส่ตัว ซอสมะเขือเทศนะครับท่านผู้ชมหรือท่านผู้ชมจะใส่เป็นซอสพริกก็ได้ ตอนนี้มันจะเพิ่มความเปรี้ยวนะครับท่านผู้ชม หรือว่าถ้าท่านผู้ชมจะไม่ใส่ซอสมะเขือเทศท่านผู้ชมก็ ใส่เป็นตัวน้ำมะนาวแทนก็ได้นะครับเพื่อ เพิ่มความเปรี้ยวให้กับตัว ผัดหมู สามรสของเรานะครับ นะครับท่านผู้ชมมันก็จะมีความหนืดความ สีก็ เริ่ม จะน่ากินขึ้นนะครับท่านผู้ชม ต่อมาผมก็จะใส่ผงปรุงรสครับ นี่ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะครับท่านผู้ชม ไปเลย แล้วก็น้ำตาลทรายแดงครับอันนี้ก็ประมาณ1ช้อนโต๊ะเกือบ1ช้อนนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาครับ ใส่นิดหน่อยเดี๋ยวผมขอชิมก่อนแล้วก็ค่อยเพิ่มทีหลังนะครับท่านผู้ชม เมื่อกี้ที่ ใส่น้ำเยอะก็เพื่อที่จะทำให้หน่อไม้สุกครับท่านผู้ชมหรือว่าหน่อไม้กับสตอเนี่ย ท่านผู้ชมจะทำการลวกก่อนก็ได้นะครับเพื่อที่ เวลาเราผัดเนี่ยมันจะได้ไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะครับแล้วก็ไม่เสียเวลาในการผัดด้วย หรือว่าท่านผู้ชมจะไม่ใส่ซอส มะเขือเทศหรือไม่ใส่ซอสพริกอาจจะใส่เป็นตัว สับปะรดก็ได้นะครับท่านผู้ชมก็ได้เหมือนกัน ใช่ทั้ง การทำอาหารไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับท่านผู้ชม อยู่ที่รสชาติที่เราจะกินนะครับเราอยากได้รสชาติแบบไหนอารมณ์แบบไหนเราก็ ปรุงแบบนั้นเลยทำแบบนั้นเลยนะครับท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวผมขอชิมนิดนึงนะครับ ชิมน้ำก็แล้วกันครับท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวผมขอชิมนิดนึงนะครับ โอเครสชาติได้เลยครับท่านผู้ชม เรียบร้อยครับ อันนี้ก็จะมีความ เปรี้ยวหวาน แล้วก็เค็มครับ แล้วก็มีรสชาติความเผ็ดของตัว พริก แห้งที่เราตำกับกระเทียมนะครับแล้วก็ ความเผ็ดของ พริกชี้ฟ้านิดหน่อย โอเคเรียบร้อยท่านผู้ชมผมขออนุญาตปิดไฟนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาตักใส่ถ้วยกันเลยนะครับท่านผู้ชม อาจจะเลอะถ้วยไปหน่อยนะครับ หมูนี้ท่านผู้ชมจะใช้เป็นตัวหมูสับก็ได้นะครับได้หมดนะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมกับเมนูหมูผัดสามรสกับสตอแล้วก็ใส่หน่อไม้นะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นเมนู พื้นบ้านเมนูง่ายๆ ที่ผมก็ค่อนข้างที่จะทำกินบ่อยนะครับท่านผู้ชมอย่าลืมครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องเตยหอม Channel ด้วยนะครับท่านผู้ชมโดยการกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง หรือว่าจะกดแชร์ให้เพื่อนๆของท่านผู้ชมได้เข้ามารับชมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับท่านผู้ชมโอเคสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ